สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดี พี่น้องสมาชิกที่ติดตามช่องของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาปักหลักหน่วยบนนะครับ โดยใช้สูตร หลักหน่วยบวกหลักสิบของเลขหน้า ของเลขท้ายครั้งที่สี่นะครับได้เท่าไหร่ บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นก็ไปดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมซึ่งคลิปนี้เป็นการคำนวณหาตัวเลขความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนไปในทางที่ผิดกฎหมายนะครับ เชิญรับชมกันเลยครับ งวดแรกนะครับ หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สี่เท่ากับหนึ่งบวกเก้านะครับ หนึ่งบวกเก้าเท่ากับ ศูนย์นะครับศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งครับ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองครับได้ศูนย์หนึ่งสองนะครับ เลขที่ออกห้าสามศูนย์นะครับ ก็เข้าศูนย์ ที่หลักหน่วยนะครับ ต่อไปครับ หกบวกหกนะครับหกบวกหกเท่ากับสิบสองนะครับ สองเพิ่มเป็น สามเป็น สี่นะครับได้สอง สาม สี่ เลขที่ออกสี่ ห้า สามนะครับ ก็เข้า สามที่หลักหน่วยนะครับ ต่อไปครับ หนึ่งบวกศูนย์ เท่ากับ หนึ่งนะครับ หนึ่งเพิ่มเป็น สองเป็นสามนะครับ เลขที่ออก เจ็ด แปด สองนะครับ เก้า สองที่หลักหน่วยนะครับ ต่อไปครับ สองบวกสี่เท่ากับหกนะครับ หกเพิ่มเป็นเจ็ดเป็นแปดนะครับ เลขที่ออกสี่ เจ็ด แปดนะครับ ก็เข้า แปดที่หลักหน่วยนะครับ ต่อไปครับ หนึ่งบวกเก้าเท่ากับศูนย์นะครับ ได้ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ เลขที่ออก แปด หนึ่ง สองนะครับ เข้าสองที่หลักหน่วยครับ ต่อไปครับ เจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบสองนะครับ ได้สอง สาม สี่นะครับเลขที่ออก สองศูนย์สอง เข้าสองที่หลักหน่วยนะครับ ต่อไปครับ ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกนะครับ ได้ หก เจ็ด แปดนะครับ เลขที่ออก สี่สี่หกนะครับเข้าหกที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อไปครับ สองบวกเจ็ดเท่ากับ เก้านะครับ เก้า ได้ศูนย์ได้หนึ่งนะครับ งวดที่แล้วนะครับ เลขที่ออกเก้าห้าหนึ่งนะครับ จะเข้าหนึ่งที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อไปนะครับงวดที่จะถึงนี้นะครับ งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เก้าบวกสี่นะครับ เก้าบวกสี่เท่ากับสิบสามนะครับ สาม สี่ ห้านะครับ หลักหน่วยงวดหน้านะครับงวดวันที่สิบหกนี้นะครับได้สามสี่ห้านะครับ หลักหน่วยครับ สามสี่ ห้านะครับ ครับงวดครับ งวดวันที่สิบหกนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ก็ขอให้ พี่น้องสมาชิกที่ติดตามนะครับโปรด พิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ เอาไปลุ้นต่อกันนะครับว่าจะมาไหมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ